ไม่รู้จะโฟกัสตรงจุดจุดจุดไหนดีเอ
น่า
อนี่แหละค่ะโฟกัสที่หน้าดีไหมโฟกัสที่แบบสายคาดเบลท์หรือว่าโฟกัสที่หุ่นดีคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าแซ่บเกินเรื่องรถข่าวมากเออ
อืม ว้าว <laughs>
นี่กำลังจะพูดถึงข่าวพี่โดมปกรณ์ลัมคุณแม่
เดี๋ยวนะ อากาศร้อนหรือว่าอย่างไร
แกไปขับรถทำไมแกไม่ใส่เสื้อคุณผู้ชมคือไปที่เรื่องลือเลยล่ะคนพูดแกสะกิดคุณป้าข้างบ้านไปเลยพี่โดมแกโพสต์รูปแบบต้องเกิดเรื่องทุกทีเลยค่ะล่าสุดเจ้าตัวโพสต์รูปพร้อมกับแคปชั่นว่าขับแกร็บวันแรกครับผมเออโพสต์ไปเท่านั้นแหละชาวเน็ตรีบซูมเลยพร้อมคอมเมนต์ว่าอุ๊ยตายแล้วอยากนั่งแกร็บคันนี้สักครั้งหนึ่งชาวเน็ตพร้อมเหมาเดินทางทั่วประเทศไทยค่ะงานนี้นักข่าวจ่อไมค์เลยพี่พี่โดมเอาจริง
เอ อ
ขับแกร็บจริงปะเนี่ยรถซุปเปอร์คาร์เลยนะคิดค่าบริการแพงหรือเปล่าพี่โดมเปิดใจว่าเอาจริงพี่ทำขำๆถ่ายคอนเทนต์จ้าอากาศมันร้อนก็เลยถอดเสื้อสักนิดนึงแต่ว่าชาวเน็ตก็อุ้ยตั้งใจโฟกัสหลายจุดเกินไปแล้วก็แซวตัวเองด้วยว่าหลังจากนี้นะพี่จะรับบทเป็นโอมากาเสะเออพร้อมเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟทุกคอนเทนต์บอกเลยว่ามันจะเด็ดกว่านี้แน่นอน
อืม
อยากได้เวอร์ชั่นการตอบแบบ เก้าสิบ หรือว่าแบบปัจจุบันดีครับ <laughs> ถ้า เก้าสิบ นะครับก็อ๋อไม่มีอะไรอาชีพสุจริตนะครับก็ช่วงนี้ว่างๆก็ไปทำ อากาศก็ร้อนๆอะไรแบบนี้ก็ เอาปัจจุบันไหม ขายของครับ <laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์มันเป็นแบบไอ้นี่ไงโอมากาเสะเสิร์ฟเรื่อยๆเสิร์ฟเรื่อยๆมีหลายคอร์ส หนึ่งเราไม่ได้ เสริมเติมอะไรใช่ไหมฮะ รูปก็ไม่ได้แต่งใช่ไหมกางเกงมันก็วิ่ง คนไปคิดเรื่องอื่นนะคิดกันเอง ทั้งที่เราพูดเรื่องสุขภาพล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเขาว่ากันว่าคนเรานะดูภาพแล้วจิตปรุงแต่ง
เอาล่ะ อืม ค่ะ
คิดไปนู่นไปนี่เจ้าของภาพเขาไม่ได้คิดอะไรเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เจ้าตัวแล้วก็น้องเมทัลนี่นะถูกโยงว่าเนี่ยเป็นคู่รักดาราที่แบบว่าแอบแยกทางกันไปแล้วหรือเปล่าเจ้าตัวรีบเคลียร์เลยว่ายังอยู่ด้วยกันแล้วก็รักกันมากมากที่สำคัญฟังช็อตนี้แล้วเจ็บจี๊ดเลย
เออ เอ อ อืม บอกว่า
ผมนอนกอดกันทุกคืนโอ้
โอ้ ยสวีทจริงๆ
ย ไม่มีลงไม่มีเลิกจ้าสวีทมาก
อ่าคุณผู้ชมค่ะ คู่นี้รักกันดี แต่ว่าคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะคะ
ค่ะ
คู่ของพี่เอสกันตพงศ์นะคะ แล้วก็ภรรยาชาวต่างชาติค่ะเพราะหลังจากที่ภรรยาเขาออกมาโพสต์
ค่ะ